อ๋อฮาร์ดแวร์ยังไม่สมบูรณ์
ผมก็เลยแต่ว่าต้องเรียนว่าอันนี้เป็นตัว
ของนั้นเอง
engineering sample นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหรือว่าถ้าหากว่าคุณใช้งานชิวๆทำนี้ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นนั่งเนี้ยเราสามารถทำนี้ได้แบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ
ค้างไปแล้ว
เอ่อก็เป็นคอนเซ็ปต์ซึ่ง
คนนี้
user นั้นสามารถใช้งานได้แบบสบายๆนะครับอันนี้เป็น
ไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลย
form factor อีกอันหนึ่งนะครับ หรือว่านะครับเรามี form factor ซึ่งเป็น อันนี้นะครับขออนุญาตแป๊บเดียวนะครับ คืออันนี้ก็จะเป็นตัวซึ่งเป็น Ultrabook นะครับแล้วก็มี Touch จะเห็นว่าจอบางแค่นี้แต่มี Touch นะครับตัวนี้เป็นตัวซึ่ง Intel เอามาให้เราทดสอบ นะครับเป็นเป็นตัวซึ่งเอ่อเป็น prototype ของ Intel นะครับแต่เดี๋ยวท่านจะเห็นมาอย่างเช่นพวกมีหลายตระกูลเลยครับตระกูลเกือบเกือบทุกยี่ห้อจะมี Ultrabook ที่มี Touch ออกมานะครับ Acer Dell Lenovo Samsung มีเกือบทุกยี่ห้อเลยนะครับ
แต่เสียเงินโน้ตบุ๊กปีมีหน้าเหรอวะ
ที่เป็นแบบนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บริหารก็สามารถที่จะเลือกขึ้นมาถือแล้วก็ใช้
ยี่ห้อที่มันตอนตอน Windows แปดเปิดตัวที่
นะครับแล้วก็มีความสามารถในการที่จะทัชได้ทำงานได้
ที่มันหลุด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 ออกมานั่นแหละ touch screen หมดเลย
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากเหมือนก็คือว่า
เห็นราคาแล้วแบบแม่งทัดหน้าผากอยู่
ไม่ไหวอะ
แอปพลิเคชันนะครับตอนนี้ user เนี่ยเขาจะมีความหลาก
เห็นราคาทัดหน้าผากอยู่
กูจะกูไม่ใช้ touch ก็ได้กูซื้อจอ
หลายในการที่จะเลือกใช้ละ
touch ก็ได้วะ
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าอยากทัชมีอย่างแบบเดียวก็คือว่าแท็บเล็ต แถมยังต้องเลือกด้วยว่าถ้าเป็นแท็บเล็ตเสร็จปุ๊บ
ไม่เป็นไรไปซื้อแท็บเล็ตเขา ไอ ห้าก็ได้
ก็ยังต้องพก พี ซี อีก
แต่ในราคา
เพราะว่าบางครั้งทำงานซีเรียสไม่ได้
อะไรกว่า
ชีวิตยังรักกับกับไอกับ iPad อยู่
ใช่ไหมครับ ใน Windows แปดนั้นสิ่งที่เราให้มาก็คืออย่างนี้ครับ
ชีวิตเลยติ๊กกับ iPad อยู่
นอกจากเราจะเป็น work and play แล้วนะครับก็คือเขายังสามารถที่จะทำงานนะครับแบบซึ่งนะครับเมื่อก่อนเขาต้องการได้เพราะว่าใน Windows แปด นั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น Desktop Mode นะครับ นี่คือหน้าตาของ Desktop Mode ที่เราคุ้นเคย นะครับเป็นพวกเปิดเยอะ นะครับ เช็คมาลงไป โอเค นี่คือ Desktop Mode ที่เราคุ้นเคยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน Windows แปด เนี้ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าหากว่า เรามีลูกค้านะครับซึ่ง เรามีลูกค้าซึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขายังไม่คุ้นเคยกับการใช้ Start Menu แบบเมื่อกี้นะครับ Start เมื่อกี้ถ้าเขาอยากใช้ Desktop Mode ทำยังไงต้องบอกว่าเรามี Desktop Mode ซึ่งเขายังสามารถใช้ได้เหมือนเดิม นะครับทุกๆแอปพลิเคชันซึ่งเคยรันได้บน Windows เจ็ด จะสามารถรันได้บน Windows แปด ที่เป็น Desktop Mode เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าลูกค้าเขากังวลนะครับ ไม่ต้องห่วง ถ้าโปรแกรมคุณเคยรันได้บน Windows เจ็ด คุณจะสามารถรันได้บน Desktop Mode แน่นอน นะครับ แต่ถ้าเป็น Windows แปด สิ่งที่คุณได้เพิ่มเติมก็คือ คุณยังได้สิ่งที่เป็นความสนุกสนานของการเข้าสู่แอปพลิเคชันในรูปแบบ Start แบบนี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วคุณก็ยังสามารถที่จะ ใช้แอปพลิเคชันที่เป็นคลาสสิก เช่นพวกตระกูล Office อะไรอย่างเงี้ยได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองนึกดีครับว่าถ้าเรามี device ตัวเดียวนะครับ นะครับ device ตัวเดียว แล้วเราบอกว่า device ตัวนี้นะครับ เราเวลาเราอยากจะทำงาน เราก็ใช้งานการทำงานแบบโน้ตบุ๊กปกติ ใช่ไหมครับอยากจะชิลก็
แม่งทำลายบนโซฟา
ทำลายจอฟ้า
ทำแบบนี้
ทำลายบนโซฟา
หรือถ้าหากว่าเราบอกว่าเราอยากจะเบาๆสบายๆ เราก็ทำแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน form factor ของรถใหม่ๆนั้น มันจะตอบโจทย์ชีวิตนะครับ ให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น นะครับ โอเค
เอเซอร์มันเป็นอะไรวะมันใส่ลงรูหรือใส่ยากอะ
ผมมีคำถามไหมครับก่อนที่ผมจะจบ session
นะ
เอเซอร์มันเป็นอะไรวะใส่ลงรูมันใส่ยาก
โทษนะครับใน Windows Store ครับ
ก็ไม่ยาก
ครับ
จะน่าจะเป็นรุ่น high-end ที่เป็นพวก Touch Mouse มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการการใช้งานแบบนี้จึงจริงๆแล้วค่อนข้างสะดวก
เช่น
แล้วก็ไม่แนะนำให้ไปนั่งขยับเมาส์แล้วมองหา scroll bar แล้วไปแตะ scroll bar แล้วเลื่อนเพราะว่าอันนั้นเป็นรูปแบบเก่าๆของ Windows สมัยก่อนโหลใช่ไหมฮะที่เรามีหน้าตา Windows มีปุ่มมุมบนขวาเป็นรูปกากบาทกดแล้วปิดได้ เวลาจะเลื่อนทีหนึ่งต้องหา scroll bar แล้วก็ไปไปเลื่อนมันนะครับซึ่งอันนั้นเป็นรูปแบบเก่าๆเพียงแต่ว่าตัว ยู ไอ ก็จะมีเวลาใช้เมาส์ปุ๊บเนี่ยตัว ยู ไอ จะมีแท็บ scroll bar fade in มาให้ดูให้เราเห็นนะครับแต่ว่าพอพอเครื่องที่มี touch ปุ๊บอย่างเครื่องที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้เนี่ยจะมีทั้งเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ touch แล้วก็ pen ด้วยนะครับเวลาที่ใช้ touch ในการเลื่อนปุ๊บเนี่ยตัว scroll bar จะเปลี่ยนหน้าตาไปเป็นแบบ touch นะครับมันจะมี ยู ไอ คนละเวอร์ชันกันนะครับ แล้ว navigate คลิกลิงก์หรือพิมพ์ ยู อาร์ แอล ใหม่ไปหน้าอื่น แล้วผมว่าผมอยากกด back เบราว์เซอร์ทุกตระกูลนะครับบนหน้าเดสก์ท็อปที่เราใช้ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลไหนก็ตาม เวลาจะกด back เราจะมองหาปุ่มลูกศรไปทางซ้าย มันปุ่มนี้มันจะอยู่มุมบนด้านซ้าย บนนี้วิธีการ back คือถ้าเป็นคนใช้ touch screen นะครับ จุดสีดำจุดสีดำบนหน้าจอเนี่ยคือจุดที่ผม touch นะครับ เวลากด back
อย่ามานะ
ลากไปเลยครับ
นั่น
น่ากูว่าแล้วกูซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นี่กูกูสัมผัสแล้วกันจบเลยจบข่าวไม่มีแล้ว
โอ้ย
จะ forward ก็ได้ครับ
forward ได้อีก โอ้ โอ้ย
เจ๋งมาก
คือมันทำการ cache history ของไอ้ระหว่างทางที่เราเดินมาเรื่อยๆ ที่เรา navigate มาเรื่อยๆ และเก็บเอาไว้นะเพื่อที่ในการใช้งาน
โอ้โหแม่งถ้าเกิดทำมันโป๊อยู่แม่งน่ากลัวเลยนะเนี่ย
ฟีเจอร์นี้จะใช้ได้กับ
มึงแตะปุ๊บมึงเห็นเลย
touch เท่านั้น คือใช้ใช้เมาส์ลากแทนไม่ได้นะครับไม่ได้ครับ
เรียกกันโดนอะไรกัน
ได้ยินอะไร
touch เท่านั้นเพราะว่านึกถึงเครื่องที่เป็น
ไม่มี ไม่ม
device ลักษณะแบบนี้
ี
แล้วเราถืออยู่นะครับ สมมติผมสมมตินี่เป็นนิ้วโป้งนะเวลาที่ใช้งานด้วยเบราว์เซอร์ การใช้งานแบบนี้ navigate ง่ายกว่า ง่ายกว่าที่อยู่ผมจะปล่อยอยู่แล้วมาหาปุ่มแบบอยู่และอีกอย่างหนึ่งปุ่มต่างๆที่ถูกดีไซน์บนแอปพลิเคชันใดๆบน Windows แปดก็ตามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อ กำหนด แล้วเรา เกือบจะบังคับคนทำแอปทุกคนในโลกนี้ให้ทำตามก็คือ เราไม่ให้มีปุ่มฟังก์ชันแบบนี้ วางไว้บนหน้าจอ เราให้อยู่บน app bar ไอ้สองบนล่างท่อนนี้เราเรียกว่า application bar คือ app bar นะครับ ปุ่มฟังก์ชันให้อยู่บน app bar เท่านั้น อย่าไปเกะกะบนหน้าจอ เพราะว่าคนเปิดเบราว์เซอร์ เราอยาก browse เว็บ เราอยากเปิดคอนเทนต์ ผมอยากเปิดแอปขึ้นมา ผมบริโภคคอนเทนต์ไม่ได้บริโภคฟังก์ชัน นะครับ จะเป็นคอนเซปต์ลักษณะแบบนี้ มันเป็นมันเป็นเหมือนกับไอคอนประเภทหนึ่งที่กดแล้วมัน run แอปถูกไหมครับ ในเวอร์ชั่นก่อน อาร์ ที เอ็ม ย้ำนะก่อน อาร์ ที เอ็ม ก่อน Windows แปด จะเสร็จเอ้ย Windows แปด จะเสร็จ เวลาที่ pin หรือตัวหรือ bookmark favorite เนี่ยลงมาหน้า start เนี่ย มันจะเป็นไอคอนลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ย
เฉียด
นะครับ
ไม่โดน
ความแตกต่างข้อหนึ่งระหว่างเว็บกับแอปคืออย่างนี้ หลายคนในที่นี้มีมีเว็บเป็นของตัวเองด้วยถูกไหมครับ มีความแตกต่างนิดนึงระหว่างเว็บกับแอป แบบก่อน อาร์ ที เอ็ม จะออกนะ ก่อนเวลานี้นะคือ เวลาคุณทำเว็บ คุณอยากให้คนเข้าเว็บคุณถูกไหม เข้ายิ่งเยอะยิ่งดีเพราะต่อไปเดี๋ยวไปขายโฆษณาขายสมาชิกทำเงินสุดสุดท้ายลาออกจากพนักงานเลยเป็นเจ้าของเว็บดีกว่ารวยกว่าถูกไหมครับ
จริงครับ
ถูกครับ
จริงเลย
เขาพยายามอยู่เขาพยายาม
อ่า แต่ปัญหาคือพอไอเราทำเว็บ ทำเว็บเสร็จแล้วไม่ว่าเว็บจะดีแค่ไหนเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนจะเข้า มันก็เลยเกิดเรื่องของ เอส อี โอ ถูกไหมครับทำไงก็ได้เพราะว่าพฤติกรรมคนใช้เว็บเป็นยังไงครับ คนใช้เว็บเนี่ยไม่ไม่ค่อยเปิดขึ้นมาแล้วก็พิมพ์เข้าไปที่ ยู อาร์ แอล เว็บเราตรงๆถึงแม้บางทีรู้ด้วยซ้ำนะว่าจะเข้าเว็บไหน
อะไรนะกระแส ไม่ชอบเสียวอ่ะ
ใช่ไหม คนชอบเปิด Google
อืม
ยกตัวอย่างยกขอมาขออนุญาตยกตัวอย่างนะบล็อกนอน สมมุติว่าผมเข้ามาแล้วผมอยากเข้าบล็อกนอน ก็จะมีคนจำนวนหนึ่งจริง ๆ ที่เข้าเปิดเบราว์เซอร์ปุ๊บไม่พิมพ์บล็อกนอน พิมพ์ google dot com แล้วพิมพ์บล็อกนอน แล้วก็คลิก เพราะยังไงมัน search เจอถูกไหมฮะ คือพูดถึง consumer จริง ๆ ที่ไม่ใช่พวกเราอะ นึกอะไรไม่ออก นึกไม่ออก Google ก่อน ถูกไหมครับ คือไทยรัฐ
เอาเวน
สีมันเข้ากับเสื้อมากเลย
นะครับ Movie Major
เนี่ย
เวนเลยเห็นได้ไง
Plus นะครับจี ที เอช V Music V Music เนี่ยผมอยากจะเล่าเป็นพิเศษ
นั่งมันต้องอุ่นใจไง นั่งมันต้องอุ่นใจเลยกู
อันนี้คือแอป V Music สำหรับใครที่ชอบเครื่องของ VAIO Sony
ยังไม่เอาวะ
นะครับ
โซนี่ไวโอ
Sony VAIO
ชอบ
เหมือนกันครับ
ไม่อะไร
ไวโอโซนี่
ขอบคุณครับ แอปตัวนี้ดาวน์โหลดฟรีทุก device ในโลก แต่ฟังเพลงเฉพาะเครื่อง VAIO
เอาเฮ้ย
ทั้งหมดเพลงทั้งหมดหกพัน กว่าเพลงของ Sony Music ฟรีทั้งหมด
สวย
ว้าว
วาย ว้าวแล้วเราวายเนี่ยเดียวด้วย ว้าว
ดีนะที่พูดไม่งั้นผมไม่ผมไม่พูดต่อแล้วว่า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 มันเช็คยังไง นะครับยกตัวอย่างเช่น
อยากรู้วิธีโกงถามฟอร์ดนะ
นี่ครับนี่คือ list เพลงทั้งหมด
อืมค่ายโซนี่ล้วนๆเลยนี่ว่ะ
มันจะค่อยๆโหลดมา คือหนึ่งหนึ่งในวิธีการดีไซน์แอปตัวนี้อันนี้ก็เป็นคนไทยทำนะครับคือคนทำเขาชอบ
ยกค่ายครับ อีโตเลยครับ
Zune แอปมาก เคยใครเห็น Zune ไหม Zune แอปเคยเห็นบ้างไหมคือคือมันจะเป็นสไตล์นี้คล้ายๆกันนะครับเขาก็เลยมีแรงบันดาลใจของเขาก็เลยพยายามสร้างแบบนี้ขึ้นมานะครับก็ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่เป็นฝีมือคนไทยนะครับ
อดัมแลมเบิร์ตทั้งเพลง
แอปตัวอื่นผมว่าไทยรัฐคนน่าจะเคยเห็นแล้วนี่คือแอปไทยรัฐ นะครับ เอออันนี้กำลังดังเลยสองคนนี้
นั่น
ผ่านไป
กัจจัง
ชื่ออะไรนะ
กัจจัง
ไลฟ์สไตล์นะครับอันนี้แยกตามหมวดต่างๆอันนี้ยกตัวอย่างเช่นข่าว
อ่า ต้องการของไม่ ต้องการไอของผู้จัดการอย่างเดียวเลยฮะ
ของ Sony ที่เปิดตัวเอ้ยเอ่อ Acer นะครับที่เปิดตัว
หน้าหน้าแบบเอเชียเนี่ย
Windows แปด ตัว device ของเขา
หน้าแบบเอเชียต้องการหน้านั้นหน้าเดียว
นะครับ
ดู
อันนี้เป็นอีกแอปหนึ่งที่ที่ผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่าต้องบอกตรงคือแอปธนาคารหรือกลุ่มไฟแนนซ์ของประเทศอื่น
กรีดอยากได้
ที่ผมเห็น คอนเทนต์ก็ไม่ได้แน่นเท่านี้นะครับแล้วอันนี้เป็น developer ของ บี บี แอล ที่เข้าแคมป์กับเราเมื่อ
บี บีแอลมันทำดีกว่า K-Bank นะ
เดือน
K-Bank มันหลอยโต้มาก
มีนา
อืม
มั้ง ประมาณเดือนมีนานะครับเราก็ทำตรงนี้ขึ้นมายกตัวอย่างเช่น
เคแบงก์ใน Android โอเค ใน K-Bank เดี๋ยวมันอยู่ในโอ เอส อื่น หายนะ
นะครับ
มันโอเคแล้วเหรอ
เห็นไหมครับอันนี้อัตราดอกเบี้ยข่าวเราคงไม่สนใจ
ไม่รู้แต่ไม่ใช่เช็คแค่เช็คเงินกับโอนเงินไง
นะครับ
อ๋อ
currency exchange อันนี้เป็นหน่วยลงทุนแอล
กับจ่ายค่าทางด่วนจ่ายค่าบ้าบอค่าแต่อะไร
ที เอฟอาร์ เอ็ม เอฟนะครับ
นี่มันเจ๋งว่ะไปกรุงเทพมันปลาบปลื้มมาก
เออ โอ
มันมีหน่วย้กองทุนต่างๆที่สามารถดูได้
ยมีหน่วยกองทุน
เนี่ย
เฮ้ยอยากได้
นะครับแล้วก็
เนี่ย
เพิ่งเพิ่งเปิดกองทุน
พอย้อนกลับไปปุ๊บยกตัวอย่างเช่นค้นหาธนาคาร
ของที่ไหนของที่ไหน
แบงก์กรุงเทพอะแหละ
กรุงเทพใกล้เรา
ใช้
เปิด
ใช้ เอส ซี บี กองทุนกับ ที เอ็ม บี นั่น work ดีชอบ
โอเคมาอยู่แถวนี้นะครับผมอยากหาตู้
เปิดเพิ่งเปิดของธนาคมไว้กรุงเทพอะเมื่อวันเสาร์
เอทีเอ็ม ของแบงก์กรุงเทพ นี่ครับ
ซื้อกองไหนวะ
ที่แล้ว ธนาคม
ซื้อซื้อกองไหนวะ
ฮะ
ซื้อกองไหนวะ
นะครับ มันจะบอกเลยว่าอยู่ที่ไหน
ก็ของแบงก์กรุงเทพนะ
หรือผมบอกว่าผมต้องการ
เปล่ากองไหน
ธนาคม
สาขา
กองไหนกองไหน
นะครับมันก็จะบอกว่าอยู่ที่ไหน
ธนาคม
อันนี้ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจตัวเกี่ยวกับ location แต่มี setting ห้าตัวเกี่ยวกับ location ในเครื่องผมมีสองพันสองร้อยสามสิบสอง
มีครึ่งเดียว
ไฟล์เกี่ยวกับคำว่า location แล้วถ้าคุณไม่ได้หาแอปหรือ
เจอไหม
setting หรือไฟล์คุณกระโดดไปหาคำนี้บน search คำ location บน
ปิดเสียงไว้
เฮ้ยไป
แอปคุณ
หรือเปล่า
ไหนวะ
ได้เลย โดยการกดเลือก app list จากตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นผมไปหาว่าเอ้ยผมจะหา setting location ที่ไหนนี่ไง
เฮ้ย มันใส่กล่องนั้นด้วยไหมหรือเปล่าวะ
นะครับ หรือยกตัวอย่างเช่นผมว่าผมจะ add ภาษา
หืม
ทุกคนในนี้ผมว่าถ้าลง Windows แปด
เออ
เฮ้ย
แล้วเนี่ยทุกคน add คีย์บอร์ดภาษาไทยอยู่แล้วล่ะถูกไหมครับอัน
กล่องอะ
คือสลักไม่ได้ใส่กล่องไว้ใช่ไหม
นี้เป็นระดับต้นๆในการใช้ของเราตอนนั้นคงอาจจะคนที่ไม่ชินอาจจะหากันอยู่สักพักหนึ่งเวลาหา
เฮ้ยฉัน
เราต้องการ เพิ่มภาษาใช่ไหมครับก็พิมพ์เลยครับ add
add
language
language
แกร่งกริช
นี่ฮะ
เสร็จปุ๊บ
มีสามตัว
ก็เลือก
add language เปิด มาปุ๊บ
add language
อยู่ตรงนี้เลย
มันเป็น short command คือเรา add element
เอ ดีดี อ่ะ
ไม่ ไม่ไม่จำไม่จำเป็นครับคือพิมพ์คำอะไรก็ได้ที่มัน relate กับมัน เช่นพิมพ์คำว่า language เฉยๆก็ได้ นี่คือ language ทั้งหมด คำว่า general เห็นไหมครับ general มันติดที่มัน